หนึ่งในประการสำคัญของการละหมาดนั่นคือสิ่งที่จะลบล้างสิ่งที่เป็นความผิดต่างๆมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร ได้กล่าวว่าอินนัลอับดะอิซากามายุซัลลีอูตีบิซุนูบิฮิกุลลิฮา ฟะวูดิอัตอะลาเราะซิฮิวะอาติกัยฮิฟะกุลละมารอกะเอาซาจดะตะซากอตัตอันฮุท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วเมื่อบ่าวคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ยืนละหมาดนะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดสุนนะละหมาดฟัรดูนะครับสิ่งที่เป็นความผิดต่างๆเนี่ยก็จะถูกนำมาวางที่ศีรษะของเขาวางที่ไหล่ทั้งสองของเขานะครับเมื่อเขาได้สุญูดหรือเขารุงกัวเนี่ย บาปต่างๆก็จะร่วง ตกลงมานะครับตรงนี้เป็นการบอกให้เราได้รับทราบว่าการละหมาดนั้นถ้าเราละหมาดอย่างดีละหมาดแบบสมบูรณ์นะครับด้วยกับความกุชัวและปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นรุงกลและสุนัตต่างๆมากมายการละหมาดที่สมบูรณ์นั้น หนึ่งในสาเหตุก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างสิ่งที่เป็นบาปของเรานะครับนั่นหมายความว่านี่คือคุณค่าของความประเสริฐของการละหมาดหากว่าเราต้องการที่จะทำให้บาปของเรานั้นถูกลบล้างก็จงละหมาดให้ดีละหมาดให้มีสมาธิปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างครบถ้วนนี่แหละครับบาปของเราก็จะร่วงหล่นก็คือจะถูกลบล้างความผิดนะครับเมื่อเราละหมาดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา